โดยชั้นที่ 3 นี้นะครับน้องๆดูเหมือนกับว่าจะมีปะการังทุกคน
二岁了转个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回二岁了转个当朝，今天看起墙上写着秦香莲的32岁了转个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回二岁了转个当朝，今天看起墙上写着秦香莲的三。
โอ้ my god เอาละครับน้องๆอยู่พี่วิกกันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเองซึ่งตอนนี้ทุกคนเราอยู่ภายใน Minecraft PE กันนั่นเองครับทุกคนเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะครับเราจะไปทำซีรีส์ซื้อบ้าน The Series ซีซั่นที่ 2 กันนั่นเอง ต่อจากคราวที่แล้วนะฮะซึ่งเป็นอะไรที่นานมากๆนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ทุกคนเรากลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะพี่วิก is come back กันนั่นเองนะฮะทุกคนเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะกลับมาพร้อมกับการซื้อบ้านนะฮะสุด exclusive เลยนั่นเองเฮ้ยมันจะ exclusive ขนาดนั้นจริงๆหรือเปล่าครับน้องๆเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราต้องมาลองดูกันเลยดีกว่านะฮะแต่ก่อนไปไงครับน้องสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องสามารถกดดิ่งช่องเราได้แล้วเพื่อข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องสามารถติดตามอินสตาแกรมพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะและตอนนี้นะทุกคนเรามีบ้านนะฮะมาแนะนำน้องอยู่ทั้งหมด3หลังด้วยกันนะฮะเรียกง่ายว่าตั้งแต่หลังกากลางนะฮะแล้วก็ถึงระดับโปรเลยนั่นเองโอ้โหนั่นมันหลังโปรเหรอนะทุกคน โคตรใหญ่เลยทุกคนแล้วดูหลังแรกเราเนี่ยโคตร noob เลยอ่ะทุกคนเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาลองดูหลังแรกเลยดีกว่านะฮะโดยที่หลังแรกของเรานะครับทุกคนดูเหมือนกับว่ามันจะส่วนผสมไปด้วยดินด้วยนั่นเองนะฮะนี่เขามีป้ายด้วยทุกคนมันมีชื่อว่า Noob House นะฮะมีราคาแค่ประมาณ1 บาทเท่านั้นนะฮะทุกคนโอ้โหมันเป็นอะไรที่ถูกมากมายขนาดนี้นะฮะแต่แบบว่า1 บาทได้ขนาดนี้ผมคิดว่าเป็นที่โอเคมากๆเลยนะครับน้องๆเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราลองเข้ามาดูข้างในกันเลยดีกว่าอู้ ใหญ่อยู่นะทุกคนเดินเข้ามาก็มีกล่อง chest ด้วยนะฮะแต่ว่าภายในกล่อง chest เนี่ยไม่มีอะไรเลยนั่นเองนะฮะนี่อันนี้ก็มีกล่อง chest ใหญ่นะฮะแต่ว่าก็ไม่มีอะไรด้วยเช่นกันนะฮะดูจากทรงแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นบ้านชั้นเดียวแน่ๆเลยครับน้องๆแต่เพียงแค่ว่าทำให้มันดูยิ่งใหญ่อะไรประมาณนี้กันนั่นเองจริงว่ะทุกคนมันมีแค่ชั้นเดียวเท่านั้นนะฮะภายในบ้านหลังนี้นะครับน้องๆดูเหมือนกับว่าจะมีอุปกรณ์หลายอย่างให้เราเนี่ยสามารถเลือกดูได้มากมายเลยนั่นเองนะฮะรวมไปถึงนะครับมีกล่อง chest ด้วยนะฮะเอ้ยมี2ชั้น2นี่ว่าทุกคนโอ้โห ผมก็นึกว่าจะไม่มีชั้น2นะฮะโดยที่ชั้นที่2นี้นะทุกคนโอ้โหมี roof ด้วยว่ะทุกคน1 บาทนะเว้ยทุกคนคือแบบว่า1 บาทนี้ได้ขนาดนี้ผมคิดว่าเป็นที่ดีมากๆเลยนะฮะผมอยากบอกน้องเลยนะครับว่าน้องเนี่ยควรรีบซื้อมันเลยนั่นเองนะฮะแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะฮะเรียกง่ายว่าบ้านแค่ใหญ่เท่านั้นนะครับน้องๆเดี๋ยวเราไปลองดูหลังที่2กันดีกว่านะครับทุกคนว่าหลังที่2เนี่ยมันจะมีมูลค่าเท่าไหร่นะฮะและชื่อของหลังที่2เนี่ยมันจะเป็นชื่อบ้านอะไรกันนั่นเองนะฮะโดยที่บ้านหลังที่2เรานะครับทุกคนมันมีชื่อว่าโปเฮากันนั่นเองครับทุกคนโดยที่บ้านหลังนี้นะครับมีมูลค่ามากถึง 100,000 บาทเลยนั่นเอง นี่มันขึ้นกี่เท่าวะเนี่ยทุกคนประมาณเท่าไหร่นะ100 เท่าได้ไหมทุกคนโอ้ยไม่ใช่100 เท่าเลยทุกคนต้องประมาณ10,000 เท่านะฮะใช่ทุกคนประมาณ10,000 เท่า เรียกง่ายว่าเขียวขจีกันเลยทีเดียวนะทุกคนกว่าจะขึ้นมาถึงหลังนี้ได้นะครับเพราะหลังนี้ทุกคนเป็นหลังที่ก็จะ exclusive ขึ้นมาหน่อยนึงแล้วนั่นเองนะฮะนี่ไม่ใช้ดินนะจ๊ะทุกคนผมจะบอกให้นะฮะถ้าเป็นประตูแต่ละหลังมันดูเป็นอะไรที่แปลกมากๆเลยนะทุกคน ถามจริงทุกคนนี่คือประตูจริงๆเหรอเนี่ยทุกคนโอ้โหใช้ประตูกลไกในรูปแบบนี้นะฮะโอเคโอเคเอาเป็นว่าเราก็ทำการปิดไว้ให้มันสักหน่อยหนึ่งละกันนะฮะพอน้องเดินเข้ามาปุ๊บนะครับทุกคนดูเหมือนกับว่าบ้านหลังนี้นะฮะจะมีการแบ่งโซนไว้แบบดีเยี่ยมเลยนั่นเองนะฮะด้านขวานะครับจะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะฮะด้านซ้ายมือนะฮะอารมณ์เหมือนก็จะเป็นทีวีกลางบ้านเลยนะครับน้องๆแล้วก็ด้านหลังทีวีนะฮะดูเหมือนกับว่าจะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์กันนั่นเองนะฮะด้านซ้ายนะครับมีห้องเขียนหนังสือด้วยโอ้โห exclusive จ้าทุกคนส่วนด้านนี้นะครับทุกคนดูเหมือนกับว่าจะเป็นโรงครัวนะหรือว่าห้องครัวกันนั่นเองนะครับทุกคนเพราะว่าตรงนี้น่ะเหมือนก็จะมีเตาพงเตาเผามีตู้ยงตู้เย็นอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งอันนี้น่ะถือว่าเป็นอะไรที่เราน่ะเข้าใจกันได้แบบง่ายๆเลยนั่นเองนะแต่ผมสงสัยมากเลยทุกคนคือแบบว่าเรารีวิวมา2หลังแล้วใช่ไหมทุกคนแล้วโดยเฉพาะ2หลังนี้นะฮะมันไม่มีประตูนะฮะแล้วแบบเราสามารถเดินจากบ้านหลังนี้นะฮะแล้วก็ทะลุมาบ้านหลังนี้ได้เลยอะทุกคน <laughs> มันเป็นอะไรที่แปลกแหวกแนวมากๆเลยนะครับน้องๆเดี๋ยวเราลองดูว่าทุกคนว่าหลังนี้นะฮะเราสามารถขึ้นไปชั้น2ได้หรือเปล่านะเหมือนกับว่าจะขึ้นไม่ได้นะทุกคนว่ามันไม่มีบันไดให้เราเลยนะฮะหรือว่าอยู่ห้องนี้วะทุกคนห้องนี้ก็ไม่มีบันไดนะฮะผมคิดว่าบ้านหลังที่2นี้นะครับทุกคนมันน่าจะใหญ่อย่างเดียวนะฮะแต่ว่าไม่มีชั้นที่2เลยนั่นเองนะฮะน่าจะไม่มีอ่ะทุกคนดูจากทรงแล้วนะฮะเอาเป็นว่าเราออกมาข้างนอกกันดีกว่านะฮะเราลองถอยดูดีกว่าทุกคนว่ามีหรือเปล่านะฮะมันเหมือนจะมีนะทุกคนแต่ก็เรามองดีๆแล้วมันก็ไม่มีนะฮะงงไหมทุกคน <laughs> ผมก็งงเหมือนกันเอาเป็นว่าเราลอง game mode ดูแล้วกันนะครับน้องๆว่าถ้าเกิดเราลอง game mode ไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะดูชั้นที่2ได้หรือเปล่านั่นเองนะฮะนี่ชั้นที่2ของเราทุกคนโอ้ มีพื้นที่ฮอลด้วยทุกคนทำเป็นเล่นไปนะฮะแล้วชั้นที่2นี้ดูเหมือนกับว่าจะมีห้องด้วยนะครับน้องๆ <laughs> ว่าแต่ว่าเราจะเดินขึ้นมาจากตรงไหนอะทุกคนโอ้โห ทำไมเมื่อกี้ผมถึงหาไม่เจอนะฮะแล้วเราจะลงไปยังไงวะทุกคน <laughs> ให้ตายเลยทุกคนขึ้นได้แต่ลงไม่ได้อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้ อยู่ในห้องนี้ทุกคนแล้วประเด็นคือมันซ่อนอยู่ภายในห้องเขียนหนังสืออะทุกคนซึ่งโดยบ้านปกติแล้วผมคิดว่ามันคงไม่มีนะแต่ว่าบ้านหลังนี้ดันมีเฉยเลยทุกคนเราสามารถเดินขึ้นมาชั้น2ได้นะฮะแล้วเราก็สามารถทำการขึ้นไปชั้น3ได้ด้วยโอ้โห เขาน่าจะ advance เลยนะเนี่ยทุกคนโดยที่ชั้นที่3นี้นะครับทุกคนดูเหมือนจะเป็นห้องนอนมหึมาเลยนั่นเองนะครับโดยที่เรานะฮะมีทั้งเตียงนอนนะฮะแล้วก็มีโต๊ะทำงานด้วยนะมีทีวีด้วยทุกคนเรียกง่ายว่าไม่ต้องแชร์กับใครเลยนั่นเองนะหัวนอนนะทุกคนดูเหมือนว่าจะมีกระจกติดด้วยนะฮะทำให้เราเนี่ยสามารถดูด้านนอกได้แบบสบายๆเลยนะฮะโอ้โหแต่ถามจริงทุกคนเอาหัว skeleton มาวางไว้แบบนี้ผมคิดว่าตอนกลางคืนก็กลัวหลอนอยู่เหมือนกันนะครับน้องๆโอ้โห เราสามารถขึ้นไปได้อีกชั้นอีกทุกคน นี่คือชั้นที่ 4 ของเรานะทุกคนซึ่งชั้นที่ 4 เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเหมือนกับคลังเก็บของอะไรประมาณนี้เลยนะก็เรียกว่าอะไรนะคลัง inventory อะไรประมาณนี้เลยก็ว่าได้นะครับน้องๆว่าชั้นที่ 4 นี้นะฮะปกติแล้วมันน่าจะไม่มีนะฮะในงบราคา 100,000 บาทนะครับเราได้บ้านทั้งหมดประมาณ 4 ชั้นในรูปแบบนี้ผมคิดว่าค่อนจะเฟี้ยวฟ้าวมาเผาแก้วมากๆเลยนั่นเองนะครับว่าแต่ว่าผมต้องลงไหนอ๋อนี่ไงทุกคน ลงได้แล้วลงได้แล้วทุกคนโอเค ซึ่งหลังที่ 2 นี้นะฮะถือว่าค่อนจะ exclusive นะฮะมากกว่าหลังแรกมากๆเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูหลังที่ 3 กันบ้างดีกว่าครับทุกคน ต่อมาเป็นหลังที่ 3 ครับน้องๆซึ่งหลังที่ 3 นี้ผมจะเรียกว่ามันบ้านไม่ได้นะทุกคนต้องเรียกว่าคฤหาสน์เลยนั่นเองนะฮะถ้าเกิดเรามองเผินๆนะทุกคนชั้นที่1นะฮะชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 ชั้น 5มีหลายชั้นจัดนะโดยบ้านหลังนี้ทุกคนมีชื่อว่า Hacker House กันนั่นเองนะครับโดยที่มีมูลค่ามากถึง 1 ล้านบาทเลยนั่นเองนะครับน้องๆโอเคเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูกันดีกว่านะครับด้วยความที่ว่าเป็นบ้านแฮกเกอร์ทุกคนมันจะมีระบบกลไกอะไรหรือเปล่าทุกคนโอ้อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวนะฮะอีกแล้วอ่ะทุกคนมันไม่มีประตูบ้านอีกแล้วอ่ะ สามหลังมานี้ไม่มีประตูบ้านเลยว่ะทุกคนโอเคโอเคเข้ามาโอ้โห ทุกคนดูพรมมันสิครับโอ้โห โคตร exclusive นะด้านซ้ายมือนี่คือแบบว่าเป็นทองนะฮะแล้วก็ด้านในทองนี่ก็มี diamond นะฮะโอ้โห ให้ตายทุกคนผมคิดว่ามันไม่ใช่บ้านนะแต่ว่ามันคือพระราชวังเลยนั่นเองนะครับน้องๆด้านขวามือนะครับดูเหมือนจะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะฮะแต่ว่าไม่ใช่โต๊ะรับประทานอาหารธรรมดานะแต่ว่าเป็นโคตรโต๊ะรับประทานอาหารเลยฮะทุกคนว่าโต๊ะนี้นะถือว่าเป็นที่ยาวมากๆเลยนั่นเองและเราเนี่ยสามารถขึ้นมาชั้น 2 ได้นะฮะนี่มี roof ด้วยทุกคนนำไปเล่นไปนะครับข้างๆนะทุกคนดูเหมือนกับว่าจะเป็นห้องครัวนะฮะซึ่งห้องครัวนี้น่ะก็ถือว่าจะเป็นใหญ่เอาการมากๆเลยนะฮะเพื่อรับแขกนะทุกคนดูทรงแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูด้านซ้ายมือกันบ้างดีกว่านะฮะด้านซ้ายมือนะครับอันนี้ผมภาวนาว่ามันน่าจะเป็นเหมือนกับโต๊ะรับประทานอาหารเหมือนกันนะทุกคนแต่ว่านี้เนี่ยก็มีความ luxury เพิ่มเติมเข้าไปอีกนะฮะแล้วก็มีทีวีนะครับทุกคนแล้วก็มุมนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเหมือนกับกึ่งมุมบาร์นะฮะใช่ทุกคนอารมณ์เหมือนกับว่าเป็นเวทีอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็โจ๊กพุมพุมโจ๊กพุมพุมตรงนี้ได้ <laughs> ใช่เลยนะเนี่ยทุกคนผมคิดว่ามันน่าจะออกมาในรูปแบบนั้นนะฮะแล้วก็มีน้ำพุนะฮะทุกคนให้ตายเถอะบ้านหลังไหนมีน้ำพุในบ้านนี่ผมคิดว่ามันไม่ใช่บ้านเลยนะทุกคนเพราะว่านั้นน่ะมันเหมือนกับคฤหาสน์เลยนั่นเองนะฮะซึ่งบ้านหลังนี้น่ะก็มีด้วยนะครับแล้วก็มีในส่วนของห้อง enchant นะทุกคนโอ้โห ห้อง enchant ที่ว่าล่อแหลมมากๆเลยทุกคนผมเรียกง่ายๆเลยนะว่าเราเนี่ยสามารถโดนขโมยของได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้นะทุกคนเหมือนกับว่าจะเป็นทางขึ้นไปชั้นที่ 2 กันนั่นเองโอ้ชั้นที่ 2 สวัสดีเพื่อนซึ่งชั้นที่ 2 นี้นะทุกคนเรียกง่ายว่าเป็นเสี้ยวหนึ่งละกันทุกคนมันไม่ใช่ชั้น 2 เลยด้วยซ้ำนะครับน้องๆมันต้องเรียกว่าเป็นชั้น 1 ครึ่งเลยนั่นเองนะฮะ บ้านมีชั้นหนึ่งครึ่งว่ะทุกคนทำไปเล่นไปนะฮะซึ่งชั้นนี้นะครับทุกคนก็มี roof ด้วยเช่นกันนะฮะเราเนี่ยก็สามารถดูได้ด้วยนั่นเองนะฮะโอ้โคตรเก๋ทุกคนโอเคเราขึ้นไปชั้นที่3กันเลยดีกว่านะฮะนี่ชั้นที่3เราทุกคนโอ้โห เร็วขึ้นมาในรูปแบบนี้นะฮะอันนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นชั้นที่3ที่แท้ทรูนะครับโดยชั้นที่3นี้นะครับน้องๆดูเหมือนกับว่าจะมีปะการังทุกคน โอ้ my god ปะการังในบ้านนะคือแบบว่าเราเจอตู้ปลาในบ้านนี่ก็ถือว่าเครียดเลยนะทุกคนเราเจอปะการังในบ้านเลยนะคือแบบว่ามันยกทะเลมาทั้งแถบเลยนั่นเองนะครับน้องๆซึ่งอันนี้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของตู้ทะเลนั่นเองนะฮะมีทั้งปะการังมีทั้งปลานู่นปลานี้นะฮะเยอะแยะมากมายไก่กองเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นรูฟนะครับเราสามารถออกมาได้ด้วยนะฮะโอ้ชั้นนี้ดูเหมือนกับจะไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะฮะเราจะต้องการเพิ่มขึ้นอีกนะครับน้องๆเพราะชั้นนี้นะดูเหมือนจะเป็นพื้นฐานมากๆเลยนั่นเองนะให้ตายทุกคนมีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยนะฮะเรียกง่ายว่าเป็นสระว่ายน้ำที่จะ private มากๆเลยนะฮะจ๋อมแจมอยู่คนเดียวนะฮะโคตรเหงาเลยว่ะทุกคนอยู่ทรงแล้วนะฮะแต่ว่าบ้านหลังนี้ทุกคนคือแบบว่ามีทุกอย่างนะฮะที่เพียบพร้อมมากๆเลยแล้วก็ตรงนี้นะทุกคนมีพื้นที่อาบแดดด้วยนั่นเองโอ้ สุดยอดว่ะทุกคนโอ้โห อันนี้น่าจะเป็นห้องแต่งตัวนะฮะหรือว่าเปลี่ยนเสื้อผ้านั่นแหละทุกคนและอันนี้เหมือนก็จะเป็นจุดล็อบบี้ตรงกลางเลยนั่นเองนะฮะไปนะทุกคนเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่านะฮะชั้นนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นชั้นที่3ได้นะฮะชั้นนี้น่าจะเป็นชั้นที่4ได้เลยนะครับน้องๆโดยที่ชั้นที่4นี้นะฮะทุกคนดูเหมือนก็จะมีความ private เพิ่มเติมไปอีกนะฮะมีโต๊ะเขียนหนังสือนะครับทุกคนแล้วก็มีเตียงนอนด้วยว้าวแต่ว่าเป็นโคตรเตียงนอนเลยนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็มีทีวีด้วยนั่นเองนะฮะพื้นที่ตรงนี้นี่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นชั้นวางของเอาไว้แบบทำการโชว์ของแน่ๆเลยครับน้องๆเพราะดูทรงเลยนะมีทั้งโต๊ะ enchant นะฮะมีหัว Wither นะทุกคนแล้วก็มีพื้นที่อะไรเยอะแยะมากมายไก่กองเลยนั่นเองนะฮะด้านนี้มาได้ด้วยครับน้องๆไหนดูซิด้านนี้ดูเหมือนกับว่าจะเป็นพื้นที่ปิกนิกนะฮะเรียกง่ายว่าเป็นการปิกนิกนะที่อยู่ด้านบนบ้านเลยนั่นเองคือถ้าเกิดสมมุติว่าน้องๆเนี่ยอยู่ในกรุงเทพนะฮะน้องๆเนี่ยจะเห็นบ้านนะฮะทุกคนหรือว่าคอนโดนะฮะที่จะมีพื้นที่ในรูปแบบนี้นะฮะอยู่บนคอนโดเลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเฮลิคอปเตอร์นะทุกคนอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์แน่ๆเลยนะฮะเฮ้ยมีการอัปเกรดว่ะทุกคนทำไปเล่นไปนะฮะตอนนี้อาหารเราหมดแล้วอ่ะทุกคนบ้านหลังไหนก็ไม่มีอาหารให้เราเนื้อใกล้จะตายแล้วทุกคนใกล้จะตายแล้วเนื้อตรงแถวนี้มีอะไรให้เราขโมยของได้บ้างไม่มีเลยว่ะทุกคน โคตร so sad เลยทุกคนโอ้โห ซึ่งชั้นนี้ก็เป็นชั้นสุดท้ายแล้วนะครับน้องๆที่เราเนี่ยสามารถขึ้นมาได้นั่นเองนะเราก็จะกระโดดลงไปดีหรือเปล่าวะทุกคนถ้าเกิดสมมติว่าเรากระโดดลงไปผมคิดว่าจะทำให้เราเนี่ยตายได้โอ้ยลึกอยู่นะเนี่ยทุกคนเดี๋ยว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 โป้งไปหนึ่งทีโอเคเราต้องรีบลงไปหาเนื้อของกินข้างล่างสักหน่อยนะครับน้องๆเอาว่ะทุกคนโอ้โอ้โอ้จะได้หรือไม่ได้ทุกคนโอ้เดี๋ยวก่อนนะใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นนะเพื่อน โอ้ยเหลือหนึ่งครึ่งแล้วทุกคนเหลือหนึ่งครึ่งแล้วเดี๋ยวแถวนี้ไม่มีอาหารเลยเหรอทุกคน no ผมตายแน่ๆเลยทุกคนไม่นะทุกคนไม่ไม่ไม่ โอ้โห รอดมาได้ไงวะเนี่ยทุกคนเหลือแค่ครึ่งเสี้ยวเท่านั้นนะฮะและนี่แหละทุกคนคือบ้านทั้ง3หลังนะครับที่เราเนี่ยมารีวิวกันภายในวันนี้กันนั่นเองอย่างที่น้องทราบกันดีนะฮะว่าช่วงซื้อบ้าน The Series ของเรานะฮะคือการที่เราเนี่ยมารีวิวบ้านนะฮะที่มีราคานะฮะตั้งแต่กลางสุดนะฮะจนไปถึงตัว high สุดเลยนั่นเองนะหรือว่าบ้านบางหลังนะครับก็มีความ exclusive ในตัวนะฮะเช่นบ้าน redstone นะหรือว่าบ้านซ่อนแอบอะไรประมาณนี้กันนั่นเองนะฮะซึ่งอันนี้นะครับก็เป็นซีรีส์ซีซั่นที่2แล้วนั่นเองนะครับน้องๆเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซุปรองใจผมด้วยไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกระดิ่งช่องเราได้แล้วเพื่อข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็วันนี้ทุกคนผมก็ต้องขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอใหม่กับ
Look.
ผม สวัสดีครั
Hey, why do I know that my time coming up?
บบ๊ายบา
Out of my mind, all my time ain't enough.
ย
Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the rail, rip it tray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly like, but up here, I see rappers lying, dark roads, high.